เราคิดเสมอว่าเราทำแต่กระเป๋าหนังเป็น เราไม่เคยคิดว่าเราจะมาทำกระเป๋าผ้าได้ เราเคยคิดทำแล้วแต่เราทำไม่ได้
ผลิตภัณฑ์ชุมชนก็คือนิกรเครื่องหนังก็จะทำเครื่องหนังแล้วก็ signature คือการเอาหนังชิ้นเล็กๆมาประกอบตัดต่อเป็นลวดลายต่างๆก็เลยเข้าไปช่วยดูเรื่องของการออกแบบผลิตภัณฑ์ให้เข้าถึงกลุ่มเป้าหมายมากขึ้นมีโอกาสมีช่องทางในการขายมากขึ้นโดยใช้ผ้าผักตบชวาที่ มัดย้อมแล้วก็ปรับปรุงพัฒนารูปแบบโดยการใช้เทรนด์ใช้หลักองค์ประกอบศิลป์ความงามต่างๆเข้ามาผสมผสานด้วยกับแต่ว่าก็ไม่ทิ้งจุดเด่นเดิมอัตลักษณ์เดิมก็คือการตัดต่อหนังของคุณนิกรค่ะ
ผักตบชวาที่เป็นมลภาวะทางสิ่งแวดล้อมมันก็สามารถที่จะแมทกับงานของเราที่เราดึงเอาเศษขยะของโรงงานอุตสาหกรรมมาทำมาอยู่แล้วเราก็เลยเกิดแนวคิดว่าเรามารวมกันทำไหมสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ใหม่ๆจนเกิดตกผลึกกันแล้วว่าเรามาผสมผสานกันไหมระหว่างผ้ากับหนังเลยเกิดมาเป็นผลิตภัณฑ์ที่สามารถจัดจำหน่ายได้แล้วก็เป็นรูปแบบของพรีเมียมเลยเราใช้เทคนิคในการทำกระเป๋าหนังแต่ว่าใช้วัตถุดิบที่เป็นผ้าในการผลิต
เราก็มีการทำ research มาก่อนค่ะว่าถ้าเป็นผู้ชายในวัยทำงานกระเป๋าเนี่ยจะต้องมีความคล่องตัวใบเล็กนิดนึงแล้วก็อุปกรณ์ที่เขาใช้ในชีวิตประจำวันมีกุญแจรถกระเป๋าตังค์เงี้ยจะต้องใส่ได้การเดินทางชีวิตประจำวันนอกจากไปทำงานแล้วเนี่ยไปไหนต่อนะคะจะต้องเข้ากับชุดอะไรบ้างพอมาเป็นผู้หญิงวัยรุ่นเนี่ยก็จะชอบใบเล็กเทรนด์ตอนนี้ใบเล็กแล้วก็มีความเป็นทรงกำลังมาเดี๋ยวนี้ iPad ก็จะเป็นที่นิยมนะคะกระเป๋าก็จะต้องเป็นทรงที่ใส่ iPad ได้ ก็จะทำตามความต้องการของผู้บริโภคแล้วก็อ้างอิงเทรนด์แฟชั่นเป็นหลักค่ะ
อย่างผ้าหนึ่งเมตรนะครับที่ผมลองคำนวณดูแล้วเราสามารถทำกระเป๋าใบใหญ่ได้ประมาณสามใบเราจะเก็บเศษให้หมดเศษผ้าให้หมดเหมือนกับการเก็บเศษหนังของผมจากใบใหญ่จะ scope มาใบกลางใบกลางได้อีกประมาณ สองถึงสาม ใบเสร็จปุ๊บเราจะ scope มาอีกให้เหลือใบเล็กๆใบใส่เศษสตางค์จนเก็บผ้าให้หมดรูปแบบในการผลิตของผมก็คือจะเก็บชิ้นผ้าชิ้นงานและสร้างมูลค่าได้จากแค่หนึ่งเมตรได้จำนวนมากครับ การทำกระเป๋าผ้าอย่างเดียว เรื่องราคา มันก็คือกระเป๋าผ้าแต่ถ้าเราผสมผสาน หนังวัวเพิ่งมีมูลค่าอยู่แล้วเข้าไปมันจะเพิ่มไปอีกสองเท่าถึงสามเท่า และเพิ่มรูปแบบ ที่ดีแล้วก็มีราคาให้มันมีมีคุณค่าของมันในตัว ครับผม